เอ้า คือเห็นเยอะอยู่วะปีนขึ้นมาทำไมยังไม่เห็น โอ้ นอน
เพื่อน
นะ ว่า อยู่นี่ เห็นไหม
เห็น ได้ ได้ ไหน นี่นะ อันนี้นะไหน อันนี้นะ คนนุ่มๆไข่มา ไหนเอาเลยไหนไอ้คนนุ่มๆไข่มา ไหนครับ โอ้เดี๋ยวไปโดนเสาอะไรนะ ทำไมเนี่ย อันนั้นนั่นน่ะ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  เธอเป็นหมาเหรออืมนั่นนั่นน่ะน้องขี้ดื้อเหรอ ไหนเป็นแผลอะไรน่ะ ไหนเป็นแผลอะไรไหม ไหน มะนาว นี่นะคะมะนาว คนเก็บมะนาว อยู่ในนี้ นี่ นี่ครับ อืมนี่ อืม นี่ นี่ เองเหรอ อืม อืมยุงกัดไหม อืม ลูกวัวที่ แม่ของเพื่อนไปไถ่ชีวิตมานะคะ มีน้องคนนี้ออกมาด้วย มีน้องของแถมออกมาด้วย มดกัดไหมลูก พินคะ มดกัดใช่ไหม อันนั้นมะนาวกินไม่ได้ น้องกินไม่ได้ลูกมะนาวครับ มะนาว มะนาว ผลผลิต กินละ มันกินไม่ได้นะ ขี้ ฮะ ชิบหายเพื่อนกู ฮัลโหล ฮัลโหล มาเถอะเต็มตะกร้าแล้ว
โยนไป
โอ๊ย ไปล้างน้ำ คนนี้จะมาช่วยอะไรเนี่ยตาเอ๋ มาช่วยอะไรคะ ฮะ ไหนวะ
โอ้โห มาเล่นด้วยเหรอนั่นน่ะ
เออมันอย่างน่ารักเลยว่ะ ตาเอ๋แกดูเลย <laughs> มันหมาเลย ไอ้ น้องไอ้น้องแอบเหรอ ฮะน้องแอบอะไรคะ เออไอ้มาเด็กๆน่ารักจังเลย เหมือนไอ้จริงกับไอ้ตังเลย เหมือนไหม เอาเอาค่ะ เอาเอา เอาเอาเอา นี่ เต็มตะกร้าเลย น้อง ครับ อ้าว
โอ๊ยป้าอย่าทำแบบนั้นนั่งลงเฉยๆแบบอยู่สงบนิ่งๆอ่ะ
<laughs> ตัวเองกลัวเอง อุ้ย มันมาเล่นกับป้าแล้วเมื่อกี้เนี่ย